ครั้งที่หนึ่งอินโดจีนมหาเอเชียครับเราประสานนะครับโดยมีน้องๆที่เป็นนักจำลองประวัติศาสตร์นะครับซึ่งเป็นคนรุ่นใหม่นะครับซึ่งน้องๆให้ความสำคัญกับประวัติศาสตร์สงครามนะครับทั้งการแต่งกายทั้งความรู้เจ้าหน้าที่จะตั้งป้ายไว้ นะครับจะเริ่มจากสงครามเกาหลี สงครามเวียดนามนะครับเกาหลีเวียดนามแล้วก็มาต่อด้วยนักรบนิรนาม แล้วก็ป้องกันประเทศป้องกันประเทศจะเป็นการเดินรวมทุกกรณีทุกสมรภูมิเลยนะ ตอนไปเราแยกเป็นสมรภูมิต่างๆแต่เดินกลับขออนุญาตรวมทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นก็จะเหลือ สาม สี่ กลุ่มก็คือไป ป้องกันประเทศ เดินตรงไปแล้วเข้าประตูทางออก เข้ามาข้างในเลย นะครับพอเข้ามาหมดปุ๊บดุริยางค์ก็จะหยุดบรรเลงพอเข้ามาปุ๊บก็รีบสลายเลยเข้า
เหมือนกันนะครับเดี๋ยวเพิ่มของนักจำลองประวัติศาสตร์เข้าไป เกาหลีเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนที่เหลือนะครับ เป็นอาหารสมรภูมิ
เดี๋ยวเก็บภาพนิ่งให้นะคะสักครู่หนึ่งค่ะ สักครู่นะคะ
พลเอกเดชนิธินะครับท่านก็ลงมาแล้วเพื่อพร้อมที่จะเดินแล้ว
ดีครับ
มีการจะ
ดีครับ
จะ พบปะสักนิดหน่อยไหมครับ
วันนี้ขอบคุณพวกเรานะครับ นักรบตัวจริงที่ยังมีลมหายใจอยู่ขอบคุณครอบครัวนักรบที่มาแทนพ่อ มากับครอบครัว มาแทนสามีครับ วันนี้พวกเรามารวมใจกันเป็นหนึ่งเดียวนะครับก็ ขอให้ทุกคนนะครับมีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงสมบูรณ์ เรา ร่วมเดินขบวนพาเหรดเพื่อไปรำลึกถึงพี่น้องพวกเราที่จากพวกเราไปแล้วนะครับกลับกันเสร็จแล้วเดี๋ยวเรากลับมา กินข้าวที่นี่เดี๋ยวเรามีโต๊ะจีนเรามาพูดคุยพบปะ เพื่อนพี่น้องที่เราร่วมรบด้วยกันแล้วเราต่างกลับไปอยู่ภูมิลำเนา กลับไปทำหน้าที่หัวหน้าครอบครัวที่ดีวันนี้เรากลับมาพูดคุยกันเรามาแลกเปลี่ยนกันเรามารำลึกความหลังกันว่าวันที่ เพื่อน พี่น้องเรารอดตายมาด้วยกันในวินาทีนั้นมันเป็นอย่างไรนะครับก็ขอบคุณพวกเราเดี๋ยวเรามาแสดงพลังอันยิ่งใหญ่ด้วยกันครับขอบคุณครับ
สู้ๆค่ะ พูดได้เลยค่ะพี่ไม่เป็นไรมันได้ติดในกล้อง
แก่แล้ว แกก็รู้ว่าแก่แล้วก็เอาไปเนียเนี่ย แก เนี่ยสวัสดีครับสวัสดีครับ
มาอีกก็ไม่ตายซะก่อนนะ ไม่ถ้าลุงไม่ตายซะก่อนนะมาอีกปีหน้า
สวัสดีครับผม สวัสดีครับ อยู่นี่แล้ว สวัสดีครับ ยิ้มให้กล้องหน่อยยิ้มให้กล้องหน่อยไม่ร้อนแล้วต้องมาแล้ว ปีนี้มีความสุขดีจัง
สามบกมือหน่อยเออใจนะขอบคุณ ขอบคุณหน่อยขอบคุณนะครับ
ช้าง ทุ่งช้าง เอาไว้
ครับครับ
สงครามมีวันจบสหายร่วมรบต้องสู้ต่อไป
ครับเขาค้อครับเพชรบูรณ์
ถ้าไม่หิว อย่าเพิ่งหยุด
ร้อน ขออารมณ์หน่อย
สวัสดีครับคุณหลวยเอาหลวย
ห้าปีไปแล้วเจ็ดสิบหกแล้ว
ไปเจ็ดสิบหกแล้ว นักรบผู้กล้า ลบรุกในป่าเป็นอาจิน แท้ที่มันมันล้านพานชีวิต ว่าจะตีให้มันแย่ อนุสาวรีย์ เอ็ดเอ็ดเจ้าคนนี้ครับ เอาลมเก้าขอเสียงหน่อยลมเก้า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวยทั้งนั้นเลย
ขอบคุณครับที่มารถด้วยกันนะครับสวัสดีครับที่มารถด้วยกัน สวัสดีครับ ครับ ขอเสียงหน่อยเร็ว
ตอนนี้เลยเราต้องสู้
ขอบคุณทุกกำลังใจครับ
จังหวัดชายแดนใต้ที่ไกลที่สุดคือจังหวัด
นราธิวาสค่ะ
โอเค
ขอบคุณนะครับทุกท่านนะครับขอบคุณนะครับที่มาให้เป็นกำลังใจแก่ผู้ผู้สว นะครับ ก็ดีใจมาวันนี้มาทุกปี มาร่วมงานทุกปี
หมดนี้ก็เดี๋ยวก็ไม่มีแล้ว
รุ่นเราก็อาจจะไปแล้วก็ไม่รู้
ต่อไปก็ไม่ลำบากเขาแล้วนะ
กองในการทราบขบวนพาเหรด
มีมีฝรั่งคนเดียวนะครับที่ลบที่ฐานพานทำไม่ได้ทำไม่ไหว
นี่นี่นี่ ตัวจริงดีไง สวัสดีเพื่อน
ดีครับสวัสดีครับสวัสดี
ขอบคุณองค์การทหารผ่านศึกมากๆครับกำลังใจครับ ขอบคุณครับ
วันนี้รู้สึกไงบ้างคะที่ได้มาร่วมงานในวันนี้คะ
อ๋อก็ขอกราบพระคุณท่านผู้การหนุ่มนะครับท่านผู้การศนิโรจน์ธรรมยศแล้วก็ ขอขอบพระคุณน้องแพรที่กำลังถ่ายภาพให้อยู่นี้นะครับวันนี้มาร่วมงาน ที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิรู้สึกว่ามาเจอกับเพื่อนๆที่เป็นนักรบทั้งรุ่นพี่รุ่นน้องและรุ่นเพื่อนๆรู้สึกมีความยินดีและภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งที่ทหารเหล่านี้ได้เสียสละชีวิตเลือดเนื้อกายใจเพื่อปกป้องอธิปไตยปกป้องแผ่นดินปกป้องชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และที่สำคัญคือปกป้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศมีความยินดีเป็นอย่างนี้ครับสวัสดีครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ พี่มณิษฐ์พาไปเจอเพื่อนๆหน่อยไหมคะว่ามีใครบ้างอะไรเพื่อน
อ๋อนี่นี่ก็น้องน้องคนนี้นะครับน้องคนที่ถ่ายรูปอยู่นี้นะครับอาเชิญหน่อยนะ
ครับครับครับผม
อันนี้เลขาท่านผู้การใส่โรจน์ธรรมยศผู้การหนุ่มนะครับอันนี้ก็เคยรบช่อง
อ๋อสวัสดีครับ
เคยรบช่องบกมา
ประสาท ประสาทตาเมือนประสาทตาเมือนครับ
ปราสาทตาเมือนเอาลองลองคุยให้น้องแพรฟังหน่อยสิปราสาทตาเมือนเป็นไงครั้งแรก
ครับ อ่า ครั้งแรกก็ ก็ไม่เท่าไหร่ครับเราผมผมบาดเจ็บก่อนสองชั่วโมงส่งโรงพยาบาล
เอาไปโดนอะไรฮะ
โดนสะเก็ดปืนใหญ่เขาลูกคอเขา
อ๋อของของของฝ่ายตรงข้ามคือว่าทหารเขมร
ครับครับหน้าปราสาทเมือง
ปราสาทเมือง
ฐานป่ากล้วย
ฐานป่ากล้วย
ฐานป่ากล้วยใช่ไหมคะ
ก็อ๋อฐานป่ากล้วยนะครับนะนี่ก็เป็นเป็นยุทธการที่ที่หนักเหมือนกันนะช่วงช่วงช่วงนั้นที่เรารบกับเขมรนะฮะ
มองกล้องพี่นนท์มองกล้องพี่นนท์มองกล้อง
ยังติดใจมันหลายกล้องยังติดใจพี่เขาอยู่
ใครๆก็ขอถ่ายรูปนะคะ
ได้แล้วครับแต่ว่ามันไม่มันไม่สวยลองดู
ได้แล้วได้แล้ว
คุณลุงคุณลุงไปรบที่ไหนมาคะ
บ้านอ่าช่องโอบกบ้านกดบุรีรัมย์ครับ
สมัยนั้นเป็นไงบ้างคะที่บ้านกวด
สมัยนั้นเหรอสมัยนั้นก็รบกันอร่อยแหละเพราะว่าผลักดันฝ่ายตรงข้ามออกจากพื้นที่ของบ้านเรา
แล้วมีการปะทะที่รุนแรงไหมคะ
เออยังไงดีล่ะสมัยก่อนเนี่ยเราจะมีชุดเล็กออกลาดตระเวนถ้าเจอเมื่อไหร่ก็คือปะทะ แต่ถ้าไม่เจอก็ไม่มีอะไรแต่ส่วนมากก็บางครั้งก็กลับระเบิดเพียบ
แล้วคุณลุงได้เจออะไรที่แบบปะทะหรือว่ากับระเบิดอะไรบ้างไหม
ก็เจอบ้าง คือต่างคนต่างมีอาวุธต่างคนก็ต่างหลบแต่ถ้าหลบไม่ได้ก็ปะทะส่วนคุณลุงก็ไปเจอกับเก่าๆเขาขาเลยไปข้างหนึ่ง
เหตุการณ์
ใหม่ไม่เป็นไร
เหตุการณ์
ลุงรู้ว่ามันกลับใหม่ไปเจอกับเก่าเขาสิลุงไม่รู้เลยไปเลย
ตุ้มเลย แล้วมันยิงซ้ำไหมอ่ะ
มันยิงมันไม่ทันได้ยิงเพราะลุงก็มีเพื่อน ลุงไม่ได้ไปคนเดียว
ก็ขาดขาดข้างอันนี้
ครับก็โดนที่ขาด้านขวา
แล้วตอนที่โดนค่ะความรู้สึกเป็นยังไงบ้างคะ
ตอนนั้นคือยังไงใจจะขาด ยังเป็นหนุ่มยังเป็นวัยรุ่นครอบครัวก็ยังไม่มี นะคิดแรกเลยไม่ได้คิดถึงอะไรทั้งสิ้นนะคิดถึงแม่แม่จะรับได้ไหม นะ แม่มาเยี่ยมที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าแม่บอกยังไงขอให้ลูกมีชีวิตอยู่ก็พอใจแล้วสภาพร่างกายไม่ครบก็ไม่เป็นไรพอแม่พูดคำนี้ปุ๊บก็เป็นแรงผลักดันให้ต่อสู้อยู่ ทุกวันนี้
แล้วทุกวันนี้ภูมิใจไหมคะที่ครั้งหนึ่งได้ออกมาปกป้องประเทศ
ก็ อาจจะภูมิใจภูมิใจคนเดียวไม่ได้เพราะรอบๆข้างผมนี่คือเพื่อนร่วมกองร้อยร่วมรบทั้งหมดเลย มันเป็นอย่างนี้ ผมเองเจ็บ ถ้าไม่มีเพื่อนช่วยออกมาผมก็ไม่สามารถจะรอดได้ นี่ คือคนสำคัญที่อยู่ข้างๆกายผม
แล้ววันนี้เป็นไงบ้างคะวันทหารผ่านศึกที่ผ่าน
ดีใจครับ ปีละครั้งถึงจะได้เจอกันทีแต่ก็ดีใจ เพราะเพื่อนที่ห่างหายกันไปบางคนก็ยี่สิบปีสามสิบปีสี่สิบปีก็มีและก็มาเจอกัน อีกอย่างจะได้รู้ว่ายังมีชีวิตอยู่นะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ